แฟนๆใจหาย โตโน่ ภาคิณ แจ้งข่าวร้ายหลังใช้ร่างกายอย่างหนัก ก่อนหน้านี้โตโน่ ภาคิณ ได้ทุ่มเทคิวงานทั้งหมดเพื่อการฝึกซ้อมว่ายน้ำข้ามโขง แต่หลังจากที่ว่ายเสร็จสิ้นแล้ว คิวงานที่เคยเลื่อนไว้นั้นขยับมาในช่วงนี้จนแน่น แฟนๆจะได้เห็นหน้าของหนุ่มโตโน่ออกทัวร์คอนเสิร์ตแบบถี่ยิบทุกคืนเลยก็ว่าได้ หนุ่มโตโน่เองก็สู้ไม่ถอย แต่ดูเหมือนว่าร่างกายในตอนนี้กำลังต่อต้าน เพราะล่าสุดโตโน่ได้ออกมาอัปเดตว่าตัวเองนั้นมีอาการหลอดลมอักเสบ ที่ส่งผลกับการร้องเพลง เพราะเมื่อหายใจแล้วมีลมเข้าไปทำให้กระตุ้นอาการไอมากขึ้น จึงพยายามจะพูดให้น้อย พูดเท่าที่จำเป็น และเก็บแรงไว้ร้องเพลง แม้ว่าอยากจะกินยาแต่ร่างกายก็ยังไม่ได้พัก เอาเป็นว่าหลังจากที่แฟนคลับทราบข่าวแล้วก็ต่างพากันส่งกำลังใจให้แบบรัวๆไปเลยจ้า